คนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ FILM CH วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เอาชีวิตรอดกับโลกอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ผมแต่งตัวมาในในนามของ Dream นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมก็จะเปลี่ยนตัวแล้ว เดี๋ยวผม จะแต่งตัวเป็นตัวอะไรดี อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมแต่งตัวเป็นแบบตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมขอแต่งตัวเป็น Dream ก่อน แล้วผมก็ขอปรับมุมมองด้วย ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ เอ่อ จะมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ ผมได้ลง mod ของบอสลงนู่นลงนั่นมามั่วเลยครับ มาอย่างแรกครับ เราไม่มีของครับ เราต้องตัดไม้ครับ ผมลง mod ตัดไม้ทีเดียวแตกมา นี่โคตร easy ตัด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  เอ้า ต้นไม้แตกเฉย ตัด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  ได้แบบนี้ยังไงต่อ ครับไม้ครับครับไม้ครับไม้ ผมได้ลง mod ค้อนมาด้วยนะครับ ลง mod Plants versus Zombies ลงอะไรมาเพียบเลย เนี่ยผมลง mod ค้อนมา แล้วก็ผมขอเอาไม้ก่อน นี่ ผมก็รู้นะว่า เออค้อนไม้มันทำอะไรได้ แต่ที่รู้คือมันตัดไวมาก นี่ จุด จุด อืม ตัดโคตรไว แบบนี้เราก็สามารถฟาร์มไม้ได้ชิวๆเลยนะครับ อุ้ย เนี่ยผมลง mod Plants versus Zombies มาก็จะเจอตัวอะไรเพียบเลยก็ไม่รู้ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้เก็บอะไร อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ นี่ไง มันคือดอกทานตะวัน ใช่ หรือเปล่า มันคือดอกทานตะวันใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ ผมก็ยังไม่ ผมก็ลองเล่นมอดนี้มาเฉยๆครับ แล้วผมเห็นว่าจะได้ทำซีรีส์ด้วย ผมก็เลยลองเอามาเล่นดู พวกผมเจออ้อย แต่อย่างแรกเลยเราต้องอัดตัดอ้อย เพราะอ้อยจำเป็นมาก อืม ว่าทำเป็นชาร์จในอนาคต จึ๊บ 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 ตัดรัวๆครับ ตัดโคตรไว ตัดโคตรง่าย โคตร easy oh my god ไป ผมว่าไม้พวกเราก็มีค่อนข้างเยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปหาผจญภัยก่อนดีกว่า ผมอยากรู้ว่าเราจะเจออะไรมาก เรื่องผมขอไม้ไว้ติดตัวสักสองกองครับ ผมขอเยอะๆเลยดีกว่า ขอถางป่าไปเลย ผมจะตัดไปตอนที่ไม้ผมแบบได้ครบๆเลยเยอะๆเลยนะครับ ก็ตัดมาแล้วนะครับ ที่ผมตัด เอ่อไม้จนเอ่อค้อนยักษ์แตกนะครับ ก็ได้ไม้มาทั้งหมดสามกองนะครับ อืม โอ้ยเจอหิน ขอขุดหินสักแป๊บนะครับ เจอ นี่ครับขุดได้ทีละสามคูณสามนะครับ มันเป็นมอดค้อน นี่ครับ สามคูณสาม สามคูณสาม ไป ผมขอขึ้นไปด้านบนก่อน ปั๊บ ผมจะไปหาผจญภัย แต่อย่างแรกที่ผมต้องมี ผมขอครับพวกก่อน โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ เอ้ย ผมขอลองคราฟดูก่อน ผมอยากรู้มันคืออะไร ฮะ ฮะ เอาไว้ปลูกอะไรแน่เลย เอาไว้ปลูกไอ้ต้นทานตะวันต้นนั้นหรือเปล่า อาจเป็นไปได้ แต่ว่าก่อน ก่อน ก่อนที่เราจะไปโม้นะครับ ขอ ขอไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง โลกใบนี้ ถ้าผมเดินผ่านม้าหรือทำอะไรให้ทุกคนขัดใจขอโทษนะครับ เพราะของมันตกเยอะผมขี้เกียจเก็บ โอ้ยไม้ก็เยอะเกิน ไปไปไปผมอยากรู้เหมือนกันจะเจออะไร ผมได้ลงมอดบอสที่แบบ มีพลังหรือมีอะไรด้วยนะครับ ถ้าผมเจอผมก็อาจจะตายได้ภายในทันทีเลยครับ เพราะผมลองไปทดลองบอสมา บอสมันโคตรเก่งเลยครับ โอ้ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ย เจออีกแล้วเหรอ มันคือตัวอะไร มันตกมาจากฟ้าเยอะจัง ผมจะไปหาเหมืองลงหรือหาอะไรลงนะ เพราะผมอยากรู้ว่ามันจะเจออะไร แต่ผมขอดูก่อนว่า มันคราฟยังไง ไอ้พวกทานตะวันอะไรนั่น ผมลงมอดเพนวิซัมบี้มามันก็ต้อง มีของที่สามารถเป็นแบบเป็นพืชครับ แล้วมันก็จะยิงออกมาได้เป็นลูกกระสุนเลย เฮ้ยโต๊ะอะไรอ่ะ นี่ไงนี่น่าจะเป็นโต๊ะที่เอาไว้ คราฟทำไอ้นั่นนะครับ ใช้เหล็กแล้วก็ไม้ ผมยังไม่มีเหล็ก พวกเราต้องรีบไปหา ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรโว้ย ทุกคนเห็นนั่นไหม ซอมบี้ เกิดแล้วเหรอเนี่ย บังคับดาบก่อนดาบยักษ์เลย นี่ โวยมาเด้ นี่ นี่นี่นี่ โอ้ย มาเลย หัวแตก โอ้ย นี่แน่ ตายไปซะ โอ้ย ผมได้ดอกทานตะวันมาด้วยทุกคน อุ้ยเจ้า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  มาเลย ไอ้ ไอ้ เอ้ย อย่า ไอ้ ตายไปซะ โอ้ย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  มันเกิดเยอะจัง โอ้ทุกคนแล้วมัน โอ๊ย มันกินผม แล้วมันไม่แพ้แสงแดดด้วยนะเนี่ย เงินเอาไว้ทำอะไรได้ ผมมีต้นดอกทานตะวันด้วย ผมว่าเริ่มมืดแล้ว ผมว่าเริ่มอันตรายแล้ว อื้อหือ เกิดอีกแล้ว มาเถอะ ให้ได้ทุกตัว อืม มาเลย โอ้ย มันได้เจมมาด้วยครับ โอ้ฟ้า มืดแล้ว รีบวิ่ง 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 อุ้ยวัว ขอเนื้อหน่อยนะวัว เออ ครั้งเดียววัวจอด โคตรสวยเลยทุกคนดู ดูแสงอาทิตย์นั่นสิ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห สวยมาก ตัวอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยว เอ้ย ใครเนี่ย เอ้า ฆ่าเราไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โหย ตัว ตัวตึงซะด้วย ตัวตึง ตัวตึงซะด้วย ไก่เพียบเลยครับ โอ้ย โอ้ย ผมจะตาย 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 มาดิ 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 มันมืดแล้วอะทุกคน ผมว่าผมต้องพักอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้ น่ากลัว ขอตัดไปตอนเช้าเลยนะครับทุกคน ตัดแล้วครับทุกคน โอ้ย ผมโดนลุม ผมโดนลุม ออกไป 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 ไม่ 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 ออกไป อย่ายุ่งกับฉัน ออก ออกไป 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 ไม่ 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 ผมโดนลุมกัด ออกไป เว้ย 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 มาดิ มาดิ กาก พวก ว้า ฮะ แล้วของผมหายหมดเลย เดี๋ยวนะครับทุกคน ผมไปตายตรงไหนวะ อืม เดี๋ยวผมตายตรงไหนเนี่ย โอ้ย ไม้สามกองด้วย ไม่น่าใช่ตรงนี้ ตรงไหนวะ เอ้ย เกาะด้านหน้า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เงือ ว่ายน้ำไปเร็วๆสิ ว่ายน้ำไปเร็วๆ อาจจะมีค้างแล้วก็แหลกหน่อยนะครับ ผมตายแถวนี้ใช่ไหม ไหนรู้ที่ผมตายอ่ะเมื่อกี้อ่ะ นี่แถวนี้แน่ๆ ใช่ไหม ไม่ใช่ มันอยู่ไหน เอาของผมมา ต้องตรงนี้แน่ๆ ไม่ใช่ เดี๋ยว หรือผมเดินผ่านมาแล้ว อยู่ไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วผมก็จำได้ว่าผมเดินตรงไป ตรงไปอีกนิด ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อีก โอ้ my god แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย ก็ช่างเถอะทุกคนผมว่า พวกเราเริ่มใหม่ก็ได้ ไม้สามกอง ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ เอาหาใหม่ก็ได้ แต่ก่อนจะไป ผมอยากลองต้นนี้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ทุกคนดูนะ ผมมีไม้อยู่แค่ห้าอันนะ ต้นผมจะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เนี่ย ยังเหลือเอาลงมา อืม ได้เกือบยี่สิบอันครับ ผมว่ายี่สิบอันเลยแหละ ใช่ยี่สิบกว่าอันนะ ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอัน ผมก็เจอซอมบี้อีกแล้วผมเกลียดมัน แล้วมันก็สายตาดีมาก มองผมเห็นโคตรไว ผมต้องวิ่งมาไกลๆก่อน โอเค ผมมีเวลาละ ขายหมดเลย ขายหมดเลย มาสิ ไอ้พวกซอมบี้ ดาบยักษ์ทำยังไงนะ ผมจำไม่ได้ ดาบจิ๋วมาก่อนก็ได้ มาดิ ไอ้พวกกาก อืม มา มา อือ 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 ตาย อือ อือ โอ้ย ได้ดอกทานตะวันด้วย ผมอยากลองปลูกจังเป็นแบบไหน โอ้ย ผีไก่บ้า ตัวนี้มันผีไก่บ้าครับ มันคือผีไก่บ้า มันคือผีไก่บ้าจริงๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรเนี่ย ไป ผมว่าผมต้องเดินต่อไป เราต้องไม่หยุด คลิปหนึ่ง เอ่อ ผมจะเฉลี่ยเวลาไว้ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากอัดนานนะ ผมกลัวคนดูเบื่อ หรือเปล่า ไม่แน่ ไม่รู้ โอ้ แต่ขุดช้ามากเลย โคตรเสียเวลา โอ้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ข้างบ้านผมเขาก่อสร้างกัน เขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วก็ขวาน อ่ะ ได้แล้ว เราต้องคราฟขวานยักษ์ ขวานปีศาจก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ดาบยักษ์ เพราะว่าดาบยักษ์จำเป็นมากเลยนะครับ เอาไว้ เวลาเจอผีเกย์นะครับ เราจะได้หนีได้ แต่นะครับทุกคน ผมว่าผมขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ที่ผมขาดอะไรก็คือ เออ นี่ ผมปรับให้มันตายแล้วของไม่ตก ผมขออนุญาตโกงนะครับ เพราะว่าของไม่ตกผมว่าผมน่าจะตายบ่อยมากเลยใน เออ มอดนี้ โอ้ยแต่ว่าผมว่าคลิปนี้มันก็เริ่มนานแล้วนะครับทุกคน ทุกคนถ้าทุกคนเห็นว่าผม วางตัวคาไปเยอะไม่ต้องสงสัยนะผมขี้เกียจทิ้งเอ้ยผมขี้เกียจขุดมา ผมว่า อี พี นี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้ อี พี หน้านะครับผมจะมาหาพวกดอกทานตะวันหรือมาหาอะไรเยอะๆเยอะๆแบบเยอะๆมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคครับ นี่คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับฝากฝากไอ้ตัวนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย